รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
หลายเจ้นชีวิต เป็นอนิจจัง คำสอนเป็นดังสัมพุทธเจ้า พระธาตุเสด็จสำเร็จเตียง เต้า เจ้าหลวงเบาได้บำรุง ตกทอดหอดยังผู้มียศหนาสูง หมู่ผู้มีทุนปอกา พระธาตุสว่างใส เสื่อมไปจ้าจ้าศาสนาวัตถุภายใน เวลาผ่านพ้น คนหลายสมัย สังคมเปลี่ยนไป วัดหมองมนเศร้า
ช่วงศตวรรษที่ 19 เป็นช่วงเวลาที่ดินแดนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กำลังเผชิญหน้ากับการรุกรานของลัทธิจักรวรรดินิยมตะวันตก ที่เราเรียกกันอย่างติดปากว่าการล่าอาณานิคม พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ปกครองสยามในขณะนั้นจึงมีพระราชดำริที่จะปฏิรูประบบการปกครองให้เข้มแข็ง และยากต่อการแทรกแซงจากชาติมหาอำนาจตะวันตก จากเดิมที่ให้หัวเมืองต่างๆมีกษัตริย์เจ้าผู้ครองนครหรือราชวงศ์เป็นของตนเอง โดยหัวเมืองนั้นๆจะมีสถานะเป็นเมืองขึ้น และอยู่ภายใต้พระราชอำนาจ ของกษัตริย์สยามอีกทอดหนึ่ง ก็เปลี่ยนแปลงไปสู่ระบบการปกครองแบบมณฑลเทศาภิบาล ที่จัดรูปแบบหัวเมืองต่างๆรอบกรุงเทพมหานคร ให้มีสถานะเป็นมณฑล ยกเลิกการมีกษัตริย์ตามหัวเมืองต่างๆและแทนที่ด้วยข้าหลวงซึ่งได้รับการแต่งตั้งจากราชสำนักสยามให้ไปปกครองหัวเมืองเหล่านั้น นับเป็นการรวมอำนาจที่เคยเป็นสิทธิ์กับผู้ปกครองท้องถิ่นต่างๆมาขึ้นตรงต่อส่วนกลางที่กรุงเทพมหานครแต่เพียงอย่างเดียว การปฏิรูปการปกครองในรัชสมัยสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ถือเป็นความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สั่นคลอนอำนาจทางการปกครอง และความมั่งคั่งของกลุ่มเจ้าผู้ครองนครลำปาง เป็นอย่างมาก
การปฏิรูปการปกครองสมัยรัชกาลที่5เนี่ยคือการรวมศูนย์อำนาจนะฮะการรวมศูนย์อำนาจเนี่ยก็คือ อำนาจเนี่ยมันถูกรวมศูนย์มาอยู่ที่กรุงเทพนะฮะอำนาจคุณรวมศูนย์มาที่ส่วนกลางอยู่ที่อำนาจของเสนาบดีมหาดไทยใช่ไหมฮะเจ้าจากทางเหนือเนี่ยก่อนหน้านี้เขามีสถานะเป็น semi-autonomous เป็นอำนาจแบบกึ่งอิสระทีนี้เปลี่ยนสถานะกลายมาเป็นข้าราชการสยาม นะฮะแต่ว่าในการเป็นข้าราชการของสยามเนี่ย สถานะความเป็นเจ้าในการรับรู้ของชาวบ้านเนี่ยมันก็ยังมีอยู่นะฮะแต่ว่าสถานะ ในความเป็นจริงเนี่ยคุณมีอำนาจลดลงเรื่อยๆนะครับอำนาจบางอย่างคุณอาจได้รับการชดเชยนะครับเช่นเจ้าล้านนาอาจจะได้รับการชดเชยสิ่งที่เรียกว่าค่าตอไม้อย่างเงี้ยเป็นต้นค่าตอไม้ก็คือได้อภิสิทธิ์ในการจ่ายค่าตอไม้สักนะครับหรือว่าการได้รับค่าแรงแทนเกณฑ์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า สิ่งที่คุณเสียไปคือคุณเสียอำนาจในการควบคุม กำลังคนไพร่พลอะไรอย่างเงี้ยสถานะของเจ้าที่ลดลงเนี่ยมันก็มีผลต่อ ความเป็นผู้อุปถัมภ์นะฮะความเป็นผู้อุปถัมภ์วัดอะไรต่างๆแล้วเนี่ยบทบาทของเขาก็จะน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆในช่วงของการปฏิรูปของการรวมศูนย์อำนาจนั่นแหละนะครับ
บ้านเมืองไหนมีวัดสำคัญ ถือว่าเป็นหน้าที่ของเจ้านายของราชวงศ์จะต้องอุปัฏวัฏฐากอยู่ตลอด ซึ่งคตินี้มันยังสืบเนื่องมาจนถึงเป็นวัตปิบัติของ ทศพิธราชธรรมของกษัตริย์ เพราะนั้นเจ้านายของล้านนาโบราณเนี่ย หลังจากที่เราตกอยู่ใต้อำนาจ พูดง่ายเป็นเมืองขึ้นของกรุงเทพ การทำนุบำรุงศาสนานี่มันต้องใช้เงิน ถ้าเป็นสมัยโบราณก็เป็นอิสระก็สามารถมีภาษีมีอะไรเก็บได้ มีเงินคงคลังที่สามารถจะทำนุบำรุงได้เป็นเรื่องปกติ แต่มาตอนหลังมาถูกริดรอนอำนาจไปมากๆเข้าเนี่ย ก็พยายามจะทำเท่าที่จะทำได้เพราะนั้นการที่จะปฏิบัติตนตามทศพิธราชธรรมเนี่ยโดยเฉพาะการบำรุงศาสนามันก็เลยทำลำบากเพราะมันไม่มีเงิน อย่างเช่นเจ้าบุญยวาทท่านไปทำสัมปทานป่าไม้ด้วยสมัยนั้นสัมปทานป่าไม้มันจะขายฝรั่งเท่านั้นเนาะท่านไปซื้อสัมปทานจากรัฐบาลทำเอง ท่านมีป่าใหญ่อยู่2-3 ป่านะ มีป่าที่ใหญ่ที่สุดที่เมืองรอง ท่านก็ได้เงินจากตัวนี้ เอามาใช้เพราะว่าระบบภาษีต่างๆมันโดนคล้ายๆกับรัฐบาลกลาง รวบรัดเข้าส่วนกลางหมดแล้วท่านก็มีเงินส่วนตัวที่ยังมาทำบุญ พอนานๆเข้าปั๊บปรากฏว่า มันก็ล่อยหลอไปเรื่อยๆแต่มันก็มีคนกลุ่มอื่นเข้ามาแทนที่
เมื่อสถานภาพการเป็นผู้นำของเจ้านครลำปางถูกลดความสำคัญลง สถานภาพการเป็นผู้อุปถัมภ์วัดพระธาตุเสด็จ ของกลุ่มเจ้านายลำปาง ก็ลดน้อยถอยลงตามไปด้วย เมื่อเจ้าบุญยวาทวงมานิต เจ้าหลวงองค์สุดท้ายถึงแก่พิราลัย ในปีพุทธศักราช 2465 กลุ่มเจ้านายลำปาง ก็ไม่มีอำนาจมากพอที่จะเป็นผู้อุปถัมภ์กิจกรรมทางสังคมใดๆได้อีก
ในกรณีของเจ้าเมืองลำปางเนี่ยเจ้าบุญยวาทวงมานิตเนี่ยท่านสถานภาพทางเศรษฐกิจอะไรต่างๆเนี่ย ช่วงท้ายๆเนี่ย ลดลงไปอย่างมากแม้แต่ ช่วงที่ท่านถึงแก่พิราลัยแล้วเนี่ยถึงกับว่าลูกหลานเนี่ยไม่สามารถที่จะจัดงานพระศพให้กับเจ้าบุญยวาทได้อย่างสมพระเกียรติเลยด้วยซ้ำ
กลุ่มที่เข้ามามีบทบาทเป็นผู้อุปถัมภ์วัดพระธาตุเสด็จแทนที่กลุ่มเจ้านายลำปางคือพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงซึ่งหมายถึงผู้มั่งคั่งแห่งลำปางนั่นเอง
เราจะพบว่าคนอุปถัมภ์เป็นคนกลุ่มใหม่ เป็นพวกพ่อค้าไม้เป็นพวกแม่เลี้ยงในลักษณะนี้เป็นไปได้ว่าเนื่องจากว่าวัดพระธาตุเสด็จเนี่ยตั้งอยู่ริมแม่น้ำวังลานที่อยู่ริมแม่น้ำวังเนี่ยเป็นสนามพักไม้ซุงนะครับของ พวกพ่อค้าไม้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับที่ว่าทำไมบรรดาตระกูลพ่อค้าไม้อย่างแม่เลี้ยงป้อมเนี่ยจึงเข้ามาเกี่ยวข้องกับพื้นที่บริเวณนี้แล้วก็เข้ามาอุปถัมภ์วัดนี้
แม่เลี้ยงป้อมบริบูรณ์ เป็นบุตรีของคหบดีชาวพม่าชื่อว่าจองตะกาอูโย เป็นภรรยาของพ่อเลี้ยงหม่องยี มหาเศรษฐี เจ้าของธุรกิจค้าไม้แห่งเมืองลำปาง แม่เลี้ยงป้อมเป็นเศรษฐินีคนสำคัญ ที่ให้การอุปถัมภ์วัดวาอารามต่างๆหลายแห่งในจังหวัดลำปาง เช่น วัดศรีชุม ซึ่งแม่เลี้ยงป้อมกับบิดา ได้ว่าจ้างช่างฝีมือชาวพม่าจากมันดาเลย์มาสร้างสรรค์จนกลายเป็นวัดที่มีศิลปกรรมแบบพม่าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
เขาจะมีความเชื่ออยู่ 2-3 อย่างที่เกี่ยวกับเรื่องการสร้างวัดคือหนึ่งเขาถือว่าการตัดไม้เป็นการไปทำลายที่อยู่ของลุกขเทวดาเพราะฉะนั้นเขาจะต้องทำบุญโดยการสร้างวัดทำบุญใหญ่ สร้างวัดและอุทิศบุญกุศลนั้นไปให้กับ เทพยดาทั้งหลายลุกขเทวดาทั้งหลายที่เขาไปทำลายที่อยู่อาศัย อันที่สอง ต้องการจะแสดงความศรัทธาในพุทธศาสนาโดยเฉพาะกลุ่มของมอญพม่านี่เขาจะเข้มข้นเรื่องของการทำบุญกับศาสนาสูงมากใช่ไหมอย่างเช่นเราไปเมืองพม่าไม่ไปที่ไหนเจอแต่เจดีย์เต็มไปหมดเลยเขาถือว่าเป็นค่านิยมในสังคมเพราะฉะนั้นเขามาบ้านเราเขาก็ พอมีเงินมีเงินปั๊บก็เต็มที่เลยสร้างวัดเลยสร้างอะไรเลย แล้วอันที่สามก็คือการทำบุญกับพุทธศาสนานะ มันเป็นอุดมคติของคนถือพุทธอยู่แล้ว ถ้ามีเงินเมื่อไหร่ก็จะต้องทำบุญให้มาก เพราะนั้นพวกนี้ก็เข้ามาถูกจังหวะตรงที่ว่าการทำนุบำรุงศาสนาโดยเจ้านาย มันค่อยด้อยลงไปด้อยลงไปพวกนี้ก็ ขึ้นมาแทน
ในราวพุทธศักราช 2475 นับเป็นช่วงบั้นปลายชีวิตที่แม่เลี้ยงป้อม ได้เข้ามามีบทบาทเป็นผู้อุปถัมภ์การสร้างวิหารจามเทวีที่วัดพระธาตุเสด็จ
ทางด้านแม่เลี้ยงป้อมเนี่ยท่านก็จะบริจาคเงินเพื่อพัฒนาและปรับปรุงวิหารจามเทวี ก็เป็นวิหารที่ได้รางวัลสถาปัตยกรรม
การลงรากก่ออิฐสร้างวิหารจามเทวีในวัดพระธาตุเสด็จ ของแม่เลี้ยงป้อม เป็นการทำนุบำรุงวัดครั้งยิ่งใหญ่ จนทำให้ชาวบ้านแถบนั้นเชื่อกันว่า แม่เลี้ยงป้อมเป็นพระนางจามเทวีกลับชาติมาเกิด
เผอิญเนี่ยที่วัดพระธาตุเสด็จเนี่ยมันก็เป็นวัดหนึ่งที่มีตำนานเรื่องเกี่ยวกับพระนางจามเทวีด้วยตอนที่เราไป ทำวิจัยเนี่ยเราไปสัมภาษณ์ชาวบ้านเนี่ยเขาจะพูดถึงว่าแม่เลี้ยงป้อมเนี่ยมีความเชื่อว่าตัวเองเนี่ยเป็นพระนางจามเทวีกลับชาติมาเกิดมันจึงเป็นพื้นที่ที่เธอเข้ามาทำนุบำรุงอุปถัมภ์
การบูรณะวิหารจามเทวีของแม่เลี้ยงป้อม มีผู้ร่วมบุญที่เป็นผู้หญิงแทบทั้งหมด เพราะเชื่อกันว่า ผู้สร้างคือพระนางจามเทวี ดังนั้นเพศหญิงจึงเป็นผู้ที่เหมาะสมจะบูรณะวิหารแห่งนี้ อย่างไรก็ตาม มีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่า หากผู้ชายคนใด ต้องการที่จะร่วมบุญกับแม่เลี้ยงป้อม เพื่อบูรณะวิหารจามเทวีในครั้งนี้ จะต้องเปลี่ยนชื่อเป็นผู้หญิงเสียก่อน ดังนั้นรายนามของผู้บูรณะวิหารจามเทวีที่มีแม่เลี้ยงป้อมเป็นเจ้าภาพจึงอาจมีผู้ศรัทธาที่เป็นเพศชายปะปนอยู่ด้วย
วิหารจามเทวีหลังนี้ถ้าเราสังเกตดูจะเห็นว่าชื่อคนที่อยู่ตรงนี้ส่วนมากเป็นผู้หญิงผมเข้าใจว่าอาจจะสัมพันธ์กับวิหารหลังนี้ว่าเป็นอุทิศให้กับพระนางจามเทวีซึ่งเป็นกษัตรีองค์แรกของ หริภุญชัยแล้วเป็นพระราชมารดาของพระเจ้าอนันตยศซึ่งเป็น พระเจ้าแผ่นดินองค์แรกของเขลางนครหรือนคร Lampang ด้วย
ก่อนหน้านี้จะเรียกอะไรเราไม่รู้หรอกแต่ว่าตั้งแต่สมัยแม่เลี้ยงป้อมมาทำการบูรณะเนี่ย ประมาณ 2470 เป็นต้นมาเนี่ยวิหารตรงนี้เรียกว่าวิหารจามเทวี
ดูเหมือนว่าแม่เลี้ยงป้อมและบุตรหลานจะเป็นกลุ่มครอบครัวคหบดีที่ให้ความสำคัญกับการอุปถัมภ์วัดพระธาตุเสด็จเป็นพิเศษ ช่วงพุทธศักราช 2490 แม่เลี้ยงเต่า บุตรสาวคนโตของแม่เลี้ยงป้อม ได้เข้ามารับช่วงเป็นผู้อุปถัมภ์วัดพระธาตุเสด็จต่อจากมารดา
แม่เลี้ยงเต่าเกิดที่จังหวัด Lampang นี่แหละครับโดยที่บิดานี่คือ นายใหญ่บริบูรณ์ ท่านชื่อนายใหญ่เลยนะครับนะฮะบริบูรณ์แล้วก็มารดาชื่อแม่เลี้ยงป้อม นะครับแล้วก็ท่านแต่งงานกับทางด้านของพ่อเฒ่านะชื่อทาง พม่าคือพ่อเฒ่าตาอู ชื่อไทยก็คือ พ่อเฒ่าพนสิทธิ์ จันทรวิโรจน์ซึ่งเป็นลูกชายทางด้านของตระกูลจันทรวิโรจน์ก็คือบ้านเสานัก
ในปีพุทธศักราช 2496 แม่เลี้ยงเต่าได้ทำหน้าที่เป็นหัวเรือใหญ่ในการรวมศรัทธาของผู้คน ให้ร่วมกันบูรณะปฏิสังขรณ์เจดีย์องค์พระธาตุเสด็จ และต่อมาในปีพุทธศักราช 2500 แม่เลี้ยงเต่าก็ได้บูรณะวิหารสุวรรณโคมคำ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระเจ้าพระธาตุเสด็จ
สิ่งที่แม่ตัวเองเคยทำเอาไว้แม่เลี้ยงป้อมเนี่ยเข้ามาทำวิหารจามเทวีประมาณทศวรรษ 2470 แม่เลี้ยงเต่าเนี่ยจะเข้ามาประมาณทศวรรษ 2490 ก็คือ 20 ปี หลังจากนั้นเนี่ยก็คือเขาก็เข้ามาทำ โปรเจกต์ที่แม่เขาเคยทำนั่นแหละก็คือสานต่อนะครับและการที่เธอเข้ามาเนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับอดีตเจ้าอาวาสวัดพระธาตุเสด็จนะ พระครูรัตนาคมหลวงพ่อแก้วมาอภิชโย ท่านเป็นชาวบ้านเสด็จเลยท่านก็ไปเรียนหนังสืออยู่ในตัวเมืองลำปางแล้วก็ไปเป็นศิษย์ของพระเถระผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นครูบาสิงห์คำวัดเชียงรายนะครับหรือว่าท่านไปอยู่วัดหมื่นกาดอะไรเงี้ยก็มีเจ้าคณะที่เกี่ยวข้องกับพวกบรรดาพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงต่างๆเหล่านี้การอุปถัมภ์มันก็เกิดขึ้นจากการที่คณะศรัทธาของพวกแม่เลี้ยงที่ตามพระซีเนียร์ของเมืองลำปางเนี่ยเข้ามาที่วัดพระธาตุเสด็จนะเพราะว่ามันมีความเกี่ยวข้องกันเป็นเครือข่ายเดียวกันแล้วก็เป็นกลุ่มผู้อุปถัมภ์เดียวกัน
นอกจากแม่เลี้ยงเต่าจะมีบทบาทในการสร้างสรรค์และบูรณะวัตถุสถานภายในวัดแล้ว แม่เลี้ยงเต่ายังเป็นผู้นำกิจกรรมทางพุทธศาสนาต่างๆที่จัดขึ้นในวัดพระธาตุเสด็จอีกด้วย
วัดพระธาตุเสด็จนั้นเป็นการอุปถัมภ์คือทุกรุ่นเลยตกทอดกันมาจากแม่เลี้ยงป้อม
นับตั้งแต่แม่เลี้ยงป้อมผู้เป็นยาย แม่เลี้ยงเต่าผู้เป็นมารดาสืบลงมาถึงชั้นหลาน คือคุณทวีศักดิ์จันทรวิโรจน์ ความสัมพันธ์ของคนในสกุลนี้กับวัดพระธาตุเสด็จ ก็ยังคงแนบแน่นไม่เสื่อมคลาย คุณทวีศักดิ์เป็นบุตรชายคนที่ 8 ของแม่เลี้ยงเต่า ในช่วงพุทธศักราช 2518 มีบทบาทเป็นผู้รวบรวมองค์กฐินและบริจาคเงิน เพื่อทำแผ่นทองจำนวน 60,000 แผ่นตกแต่งองค์พระธาตุเจดีย์
จริงๆมีหลายตระกูลนะครับนะที่ร่วมกันจะเป็นตระกูลของ คนลำปางซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยทั้ง 3-4 ตระกูลก็ยังอยู่นะซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็จะเป็นเพื่อนทั้งเพื่อนของ แม่เฒ่าป้อมหรือแม่เลี้ยงป้อมกับเพื่อนของแม่เฒ่าเต่า นะครับจะมีหลายตระกูล
นอกจากสายสกุลของแม่เลี้ยงป้อม ก็ยังมีตระกูลคหบดีอื่นๆแห่งลำปางที่มาเข้าร่วมเป็นผู้อุปถัมภ์วัดพระธาตุเสด็จด้วยเช่นเดียวกัน เช่น ตระกูลเสาจินดารัตน์ ที่ได้นายหมาน้อยเสาจินดารัตน์ เข้ามาร่วมบูรณวิหารหลวงในพุทธศักราช 2476
นายหมาน้อยเสาจินดารัตน์เป็นคุณตา เป็นต้นตระกูลเสาจินดารัตน์ พ่อของคุณตาเนี่ยเป็นคนจีนมาจากพ้นทะเลมาแต่งงานกับผู้หญิงบ้านเกาะนี่เองเสาจินดารัตน์ของเรานี่ก็ยังก็คิดว่าเล็กๆนะเราไม่ใช่เป็น คหบดีอะไรหรอกเราก็เป็น ตระกูลพ่อค้า พระองค์เนี้ยพระปางลีลานี่แหละคุณตาหรือว่านายหมาน้อยเสาจินดารัตน์เนี่ยได้ไปเหมือนว่าจะชักลากมาจากทางน้ำนะ แต่เราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมาได้ยังไงอันนี้ไม่แน่ใจแต่ใช้คำว่าชะลอเนี่ยมาขึ้นที่ท่าส้มปล่อยหรือท่าอะไรสักอย่างที่ใกล้วัดเสด็จนี่แหละแล้วก็เอามาประดิษฐานไว้ที่วัดนี้เป็นเรื่องที่ เราเป็นที่รู้กันในวงตระกูลเราว่าตระกูลเราเนี่ยมีส่วนร่วมเพราะฉะนั้นจึงมีความ คุ้นเคยสนิทสนมกันกับวัดเสด็จมาก่อน ครอบครัวเราเนี่ยก็ผูกพันอยู่กับการทนุบำรุงพระพุทธศาสนา มาตลอดคือเรายังทำสืบทอดกันต่อๆมาเพื่อ อาจารย์ทำเพราะว่าเห็นปู่ย่าตายายทำ ไม่ต้องมีใครมาบอก มันเป็นจิตสำนึกที่เราเห็นว่าปู่ย่าตายายเราทำมาตลอดคุณกงคุณยายทำมาและรุ่นแม่รุ่นป้ารุ่นน้าทำมา
สืบลงมาถึงชั้นลูก นางสาวระดมและนางสาวอึ่งเสาจินดารัตน์ ก็ยังคงรับช่วงต่อจากบิดามาเป็นผู้อุปถัมภ์การสร้างมณฑป พระพุทธรูปลีลาสำริดในวิหารหลวงช่วงพุทธศักราช 2509 เพื่ออุทิศแด่นายหมาน้อย บิดาผู้ล่วงลับ
ก็เราไม่สามารถจะพูดได้นะคะว่าของตระกูลเราเนี่ยดูแลมาช้านานแต่ว่า ในระยะหนึ่งในชั่วชีวิตของกงกับ แม่กับป้าเนี่ย เขาได้ทนุบำรุงศาสนาที่วัดพระธาตุเสด็จประจำกันแล้วกัน
พอผลัดจากยุคผู้อุปถัมภ์ที่เป็นยุคพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงเราจะพบว่ามีผู้อุปถัมภ์ที่เป็นกลุ่มคหบดีจากที่อื่นๆน่ะคณะศรัทธาที่เข้ามาอุปถัมภ์วัดพระธาตุเสด็จน่ะกว้างขึ้นกว้างขวางขึ้นจากทางกรุงเทพบ้างนักการเมืองท้องถิ่นบ้างนะฮะซึ่งก็เกี่ยวข้องกับว่าตัวของท่านเจ้าอาวาสพระครูรัตนาคมนะครับเพราะว่า คนที่มาขึ้นกับท่านเนี่ยขยายไปไกลแสดงให้เห็นว่าเนี่ยกลุ่มผู้อุปถัมภ์เนี่ยจะมีความเปลี่ยนไปกรณีของครูบารัตนาคมเนี่ยน่าสนใจว่าท่านทันตั้งแต่กลุ่มผู้อุปถัมภ์ในยุคของพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงนะครับในยุคที่ท่านเป็นเจ้าอาวาสต้นๆยุคแรกๆเลยต่อเนื่องมาจนกระทั่งในยุคสมัยที่ท่านคือท่านปกครองวัดนานนะครูบารัตนาคมเนี่ยท่านให้ความสำคัญกับเรื่องการสร้างนะครับวัดพระธาตุเสด็จเนี่ยสร้างใหม่ทั้งวัดหลายๆอย่างเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องใช้ศรัทธาจากบรรดา เศรษฐีอะไรต่างๆนะครับพอมาในยุคนึงเนี่ยมันอาจจะ บริบทที่เรียกว่ากระแสการให้ความสำคัญกับเรื่องท้องถิ่นภูมิปัญญาท้องถิ่นประวัติศาสตร์ท้องถิ่นกลับมาเนี่ยเราจะพบว่าคนที่ให้ความสนใจแล้วก็เข้ามามีส่วนในการอุปถัมภ์ทั้งในเรื่องความรู้หรือว่าในเรื่องของวิชาการหรือว่าในเรื่องของสตุ้งสตางค์เนี่ย เป็นทั้งนักวิชาการเป็นทั้งคนที่ให้ความสนใจเรื่องกิจกรรมทางวัฒนธรรมอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับผมคิดว่า มันมีสิ่งเหล่านี้หล่อเลี้ยงอยู่ตลอดนะครับ
ความเปลี่ยนแปลงของโลกที่ส่งผลมายังความเปลี่ยนแปลงในสยาม ทำให้บทบาทของการเป็นผู้อุปถัมภ์วัดพระธาตุเสด็จ ได้ผลัดเปลี่ยนจากมือของกลุ่มเจ้าหลวง มาสู่กลุ่มคหบดีผู้มั่งคั่งในนครลำปาง วัตถุสถานในวัดพระธาตุเสด็จ จึงสะท้อนคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรื่องความไม่เที่ยงแท้ เพราะตัววัตถุสถานภายในวัดเองก็เสื่อมโทรมไปตามกาลเวลา
คณะศรัทธาเนี่ยคุณอาจจะพบว่าเปลี่ยนรุ่นไปเรื่อยๆนะฮะวัดพระธาตุเสด็จเนี่ยสำคัญอยู่ที่ องค์พระธาตุเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้มันจะไม่เปลี่ยนไป
แม้บทบาทผู้อุปถัมภ์ของวัดพระธาตุเสด็จ ผันแปรจากบุคคลหนึ่งสู่อีกบุคคลหนึ่งที่ภูมิหลังแตกต่างกันไปตามยุคสมัยแต่สิ่งที่ยังคงอยู่และไม่เคยเปลี่ยนแปลงคือความศรัทธาอันแรงกล้า และเจตนารมณ์อันดีงาม ยังคงค้ำจุนพระพุทธศาสนา ศรัทธาไม่เคยเลือนหายจากวัดพระธาตุเสด็จ Amarin Tiwi.